ครับอ่ะเรามาที่
ครับผม
True ไอ ดี Update วันนี้มีภาพยนตร์มาฝากกันหนึ่งเรื่องติดตามกันหน่อยครับ
ครับ
บนโลกใบนี้มีชายหญิงอีกหลายคู่ที่กำลังไต่อยู่บนความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนกับแฟน ที่มีชื่อเรียกแบบสากลว่า Friend Zone กลับตัวไปเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ ให้ไปเป็นแฟนก็ไปไม่ถึง ปาล์มคือหนึ่งในคนที่ติดอยู่ใน Friend Zone ของกิ๊งมานานเป็น สิบ ปี เขาเคยพยายามออกจากเขตแดนนี้ ด้วยการสารภาพรักกับกิ๊ง แต่ก็ถูกปฏิเสธง่ายๆ ด้วยคำว่าเป็นเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้ว พบกับนาย-ณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกใน Friend Zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน วันนี้ที่ True ไอ ดี ทั้งเว็บแอป และกล่อง True ไอ ดี ที วี
กินเบียร์ห้องกูกัน
เสร็จโจร
ชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกัน เพื่อนพ่อมึงดิ
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
วันนั้นออกกำลังนั่งดู Friend Zone จากกล่อง True ไอ ดี นี่แหละ
ครับ
น่ารักเลย น่ารัก